สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเข้าสวนเนาะค่ะ มื้อนี้หล้าสิพามาเบิ่งความแห้งแล้งของอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาเนาะ อันนี้เบิ่งตะไคร้เนาะค่ะพี่น้องนี่ ตะไคร้ อันนี้ถืกน้ำหดน้ำไปเรื่อยเนาะค่ะ ก็ได้เก็บตรงนี้แหละค่ะ ไปกิน ทนแล้ง ทนแดด ทนฝน ทนหนาว หน้าหนาวก็สบายค่ะพี่น้อง ปลูกตะไคร้ได้กินเนาะ อันนี้หนึ่งกอเนาะ แล้วก็มานี่อีก แต่ว่าตามจริงมันหลายกว่านี้เนาะค่ะ หล้าขุดออกไปแล้วก็ไปปลูกเนาะ ไปปลูกช่วงที่ฝนตกเดือนใด เดือนกุมภาแล้วมั้งค่ะ อันนี้เนาะ นี่มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่ ทนแล้งทนฝน น้ำหยอดน้อยนึงเขาก็ซื่นดอกค่ะพี่น้อง นี่ น้ำหยอดน้อยนึงเขาก็หดไว้ค่ะพี่น้อง ถ้าฝน เดือนนี้ก็เดือนพฤษภาเนาะ วันที่ 2 เนาะ วันที่ 2 นี่ค่ะ ต้นอวบ หล้าสิพามาเบิ่ง เอาน้ำขี้งัว หนูก็หมักน้ำขี้งัว แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเม็ดน้อยหนึ่งเนาะค่ะ จั่งที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปก่อนๆ เนาะ ดอกฟางนี่หนูจะเอากลบไว้แบบนี้เนาะค่ะ นี่ นี่เบิ่งต้นเขา ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนี่ย ต้นใหญ่หนูก็เก็บจากนี่แหละค่ะไปกิน พามาเบิ่งความแห้งแล้งเนาะค่ะ แห้งแล้งจนผักต้นกล้วยตายแล้วค่ะพี่น้อง ซ่อยเหลือหยังบ่ได้ อันนี้คือต้นบักสีดากิมจูเนาะค่ะ นี่กำลังสิเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นหยังเกาะพี่น้อง เป็นดอกบ่ค่ะนี่ กำลังจะเป็นดอกเนาะ มันก็แห้งแล้งพี่น้อง ก็จะให้อุดมสมบูรณ์ จะให้สวยงาม ด้วยระบบน้ำของเฮา มันก็บ่ได้เจาะน้ำบาดาลใต้ดิน ถึงเจาะได้จริงๆ น้ำใต้ดินเราก็หมดเป็นเนาะ ใช้ไปได้หลายปีก็หมด แต่ว่าพื้นที่ของหนูตรงนี้ มันทำการเจาะบ่อบาดาลไม่ได้เนาะ มันเค็ม จั่งที่คลิปก่อนๆ ที่หล้าเคยเว้าไปเนาะค่ะ เจาะไม่ได้เลย เพราะนาข้างกันนี่ เป็นแปลงเดียวกัน แต่ว่ายายแบ่งให้คนละฝั่ง มันก็คือจั่งแปลงนาเดียวกัน พื้นที่เดียวกัน มันก็เค็มเหมือนกันนั่นแหละพี่น้อง แม่น เพิ่นเจาะลงไปแล้วก็เค็ม เอาน้ำให้งัวให้ควายก็บ่ได้เนาะค่ะ อันนี้หล้าพามาเบิ่ง นี่ สีดากิมจู พี่น้องว่าหนูจิได้กินบ่ ปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อยเนาะ อันนี้หนูปลูกไว้สามต้นเนาะ แล้วก็ต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง ปลูกแซมกันไว้ค่ะพี่น้อง ปลูกแซมกันไว้ หนูก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวแหน่ ปุ๋ยสูตรเม็ด ปุ๋ยเม็ดหนูจะไม่มาโรย หนูจะไม่มาโรยแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง หนูจะไม่มาโรยแบบนี้เลย หนูจะละลายใน ในน้ำหมักขี้วัวก่อนเนาะค่ะ ละลายในน้ำหมักขี้วัว แล้วเราก็เอามารดนี่เนาะ นี่ เราก็หดไปแล้วก็ซุ่มแบบนี้ค่ะพี่น้อง ซุ่มดินมีแต่แกลบมีแต่อันนี้เนาะค่ะ ปกแปะ แต่ว่าฟางมันก็เบิดเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ฟาง หนูก็เอามาใช้หลายอย่างเนาะ ประโยชน์ คนก็มักจูดไฮ่จูดนา แต่ว่าหนูน่ะก็บ่มักจูด เอามาเฮ็ดเป็นน้ำหมักแน่ เอามาเฮ็ดเป็นฟางกบแน่เนาะค่ะ กบไว้บ่ให้เขาแห้ง หน้าดินเขาแห้งเนาะค่ะ อันนี้ฝรั่งกิมจูเนาะ มีอยู่สามต้นเนาะค่ะ กำลัง มันสิเป็นดอก มันสิติดให้หนูบ่เนี่ยค่ะ กำลังเป็นเนาะ หนูก็อยากให้เขาติดดอกติดหน่วย พี่น้องเบิ่งความแห้งแล้ง แห้งแล้งร้อนมากจนใบกรอบนี่ นี่หักแตกออกเลยค่ะ แตกออกเลยเนาะ นี่ จั่งซี้แล้วค่ะพี่น้อง ฮ้อนหลาย 41 42 องศา กล้วยหนูก็ตาย กล้วยหนูก็ตายเนาะค่ะ ใบแห้งใบเหลืองเนาะ อันนี้พามาเบิ่งตะไคร้เนาะค่ะ พืชทนแล้งทนแดดทนฝนเนาะ ขอให้มีน้ำนิดหน่อยก็เป็นใช้ได้เนาะ มื้อนี้ล่ะพามาเบิ่งเนาะ ตามจริงคือเยอะ เขาแตกกอเยอะใหญ่ เยอะใหญ่กว่านี้เนาะ แต่ว่าหนูทำการปลูกย้ายออกมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวหล่าจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ พามาดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จากที่เบิ่งฝั่งนั้นเนาะค่ะ อันนี้คือตะไคร้ที่หล่าย้ายออกมาปลูกเนาะจ้ะ ที่ทำการย้ายออกมาปลูกนี่ มันจะเป็นแนวไปแบบนี้เนาะพี่น้อง แบบนี้เลยเนาะ เพื่อที่จะรักษาหน้าดินนี่ติดแล้วค่ะพี่น้อง ปลูกตั้งแต่กุมภาเนาะ กุมภานี่ก็แห้งแล้งเนาะค่ะ แห้งแล้งเนาะ ไม่มีน้ำเนาะ นี่มันสิเป็นแนวไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือตามขอบสระเนาะค่ะพี่น้อง ตามขอบสระเบิ่งกล้วยหนู ใบแห้งใบเหลือง ใบแห้งใบเหลืองเนาะค่ะ อันนี้หล่าเอามาให้เบิ่งเนาะ ว่าปลูกตะไคร้มีผลดียังไง ช่วยรักษาหน้าดินไม่ให้ดินพังทลาย ไม่ให้ดินพังทลาย ไม่ให้ฝนตกก็บ่เซาะบ่ซึม ขี้ดินบ่ไหลหนีนะคะพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งจากหลักเนาะค่ะ หลักไม้ที่ว่าเอามาตอกไว้เนาะค่ะ พี่ชายเป็นคนเฮ็ดเนาะ อีกพื้นดินอีกฝั่งทางนี้น่ะ จะเป็นพื้นนาของคนอื่นเนาะค่ะ แต่ว่าตามขอบสระนี้คือเป็นสระของหนูเองเนาะ หนูถึงได้มาปลูกตะไคร้เนาะ นี่ค่ะ ตามภาพนี้เลยเนาะพี่น้อง ป้าหล่าสิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ มาเลย นี่ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ที่ปลูกเดือนกุมภาเนาะพี่น้อง แตกอันนี้ติดแล้ว ถ่าแต่ฝนแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบุเนี่ย ถ่าแต่ฝน เบิ่งกล้วย กล้วยก็ออกยอดได้นิดๆน้อยๆเนาะค่ะ มันแห้งแล้งพี่น้องก็เบิ่งแต่ พี่น้องก็เบิ่งแต่น้ำขอบสระหนูเถอะนี่ แห้งแล้งปานใด แต่ว่าลงไปจริงๆ แล้วน่ะ กะท่วมปากหนูอยู่พี่น้อง ใจกลางเนาะ แกนกลางของสระ ตรงกลางสระเลยค่ะพี่น้อง ท่วมปากหนูดู ถ้าฝนไม่ตกอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะโอเค พอประทังชีวิตไปได้เนาะ พอประทังชีวิตไปได้ เบิ่งพี่น้องแห้งแล้งทางลง นี่แหละหนูถึงได้ว่า การบริหารจัดการน้ำของหนูคือการตักรด ตักคดเอาพี่น้อง เป็นบัวตักรดเอาเนาะ ไม่มีการปั่นขึ้นแต่อย่างใด เครื่องไดปั่นที่เสียบปลั๊กไฟฟ้าเฮาก็มีค่ะพี่น้อง พี่น้องก็คิดเบิ่ง ถ้าหนูใช้ตัวปั่นตัวนั้นน่ะ ท่อมันใหญ่เนาะ ท่อใหญ่แล้วน้ำก็จะขึ้นเยอะ น้ำของหนูหมดไปนานแล้ว แต่หนูอาศัยว่าหนูจะประคับประคองพยุงไปเพื่อที่จะให้รอหน้าฝนเนาะ นะ เบิ่งขอบสระพี่น้องสิแห้งแล้งปานใด บ้านพี่น้องแห้งแล้งคือบ้านหนูบ่ บ้านหนูเลยสิตายเบิดบ้านเบิดอำเภอแล้ว แดดฮ้อนหลาย ปะค่ะ มาเบิ่งพืชผักเฮาอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือตามขอบคูสาเนาะ หาพามาเบิ่ง นี่คือวิธีปลูกตะไคร้ของหนู หนูบ่มีกำหนดหรอกค่ะว่าจะปลูกถี่ปลูกห่างแค่ไหน ปลูกถี่ก็ดีพี่น้อง เพื่อที่จะให้เขาขยายกอชนกัน เพื่อที่จะได้รักษาหน้าดินเนาะ บ่ให้ดินเขาพังลงไปในนาคนอื่นค่ะพี่น้อง อีกฝั่งด้านนี้จะเป็นนาอีกเจ้าหนึ่งเนาะ อันตามคูสานี่จะเป็นของหนู โอเค วันนี้หนูพามาดูกันวิธีปลูกตะไคร้เนาะ ว่าปลูกเพื่อรักษาหน้าดิน ปลูกใช้ประโยชน์ ปลูกใช้สรรพคุณต่างๆ ได้หลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หล้าน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หล้าน้อยกะบ่มีหยังสิเว้านอกจากคำว่าขอบคุณพี่น้องสำหรับทุกคนเนาะค่ะ